จบแล้วเจิ้งส่วงเมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมา คณะกรรมการกิจการโทรทัศน์วิทยุและสื่อสิ่งพิมพ์ ได้ประกาศแบนเจิ้งส่วงจากสื่อทุกประเภท ข้อหาผิดศีลธรรมเป็นตัวอย่างไม่ดีแก่สังคม คำประกาศของกสทช.จีน จะทำให้เธอไม่สามารถรับงานในแผ่นดินใหญ่ได้อีกต่อไป และช่วงเช้าวันที่ 21 ชาวเน็ตยังมีการแชร์คลิปเสียงที่อ้างว่าเป็นเจิ้งส่วงไปออกรายการวาไรตี้รายการหนึ่ง ซึ่งเธอจะได้กล่าวอำลาแฟนๆในรายการนี้ สรุปใจความจากที่ชาวเน็ตจีนถอดเทปออกมาได้ว่า ฉันเชื่อว่าหลายๆคนได้อ่านการค้นหาที่ร้อนแรงใน2วันที่ผ่านมานี้ ฉันไม่ใช่คนที่ชอบหลีกเลี่ยงคำถาม การค้นหาที่ร้อนแรงกลายเป็นความกดดันในการทำงานสำหรับฉัน ฉันไม่รู้ว่าเวทีนี้จะเป็นการบอกลาผู้ชมหรือไม่ หลายครั้งทำให้ทุกคนลำบากใจ ฉันไม่ได้ตั้งใจ บางทีฉันอาจจะไม่มีทักษะในการแสดงอะไรเลย ฉันแค่โชคดีเท่านั้น และก็มีเสียงผู้ชมตะโกนให้กำลังใจเธอว่า เจิ้งส่วงใจโยว แล้วเธอก็พูดว่า วันนี้ไม่อยากให้คนมาให้กำลังใจ ฉันคิดว่าฉันธรรมดา จริงๆผลงานภาพยนตร์และโทรทัศน์ที่ประสบความสำเร็จทำให้ฉันเป็นที่รู้จักของทุกๆคน เกิดจากเพื่อนนักแสดงและทีมงาน ดังนั้นขอบคุณเพื่อนๆมากมายที่ทำงานร่วมกันกับฉันมา แต่ก่อนเสี่ยวซวงเป็นคนค่อนข้างงมงาย แต่เมื่อมาคิดดูๆแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนจริงๆ และนี่ก็คือคำบอกกล่าวของเธอในรายการวาไรตี้รายการหนึ่งนะครับ สรุปได้ก็คือเธอจะไม่สามารถรับงานได้ในจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ ก็มาคอยดูกันต่อไปสิครับว่าในอนาคตของเธอนั้นจะเป็นอย่างไร เธอจะผันแปรตัวเองเช่นไรนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้ว่าเธอโดนในข้อหาผิดศีลธรรมเรื่องอะไร ก็ย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ เพราะว่าแอดได้ลงเอาไว้แล้วนะครับ 2 คลิปก่อนหน้านี้ก็ไปดูเลยนะครับ ก็จะเข้าใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีพอประมาณนี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ